สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวเอไปซื้ออ่า หำไลมาพี่น้องหรือว่าทานมันเนาะไปซื้ออยู่บ้านซ่อนพี่น้องเลยเกือบ สองแสนผู้ สองแสนก็ตกเป็นเงิน บาทประมาณ เท่าไหร่ก็ สามร้อยผู้จัก สามสี่ร้อยพุ่นน่ะเนาะ โอ้ยอันน้อยๆนึงก็แพงตายแท้ สิลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะ ไว้โทรถามสั่ง ว่า ก็มีไผ เปลี่ยนออกเบิดสองอันพี่น้องเลย ตัวเก่ามัน เบื้องใน เอ้าตัวน้อยใช่เหรอ สิได้หรอวะ ย่านคือกันเลยว่ายังบ่เคยเฮ็ดได้เทื่อเพราะว่าไผยังมีอยู่หน่อยหนึ่ง เฮ้ย อืม อืม คือหักไปแล้วโอ้ตายตาย อืม สิแหน่นนั่นแหละ สีผ้าใช่ตัวนี้ โอเค หาเถอะ มีหลายคนบอกคนว่า แกน หมากแกนลูกหมากมันแตกคนมาทางใน ก็บ่ฮู้เนาะว่าเอกก็โทรถามสั่งเขาก็ว่า มันบ่ได้เป็นอิหยัง มันยังอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย สิลองเปลี่ยนตัวนี้เบิ่งเนาะคันบ่ได้ก็สิ และ ไปซื้อใหม่ ไปสีเขาก็เข้าเปลี่ยนเอาเขาพี่น้องเอ้ยโฮงสีก็ เอามากินก็บ่แซ่บบ่อิหยัง เอาสีเองเขายังว่าพอได้ห้ำเนาะได้ห้ำได้อีหยังพี่น้องเอ้ยเกือบเป็ดเกือบไก่ เป็ดไก่เอาแห้งตาย อ้าว เปลี่ยนอันใหม่แล้วสิได้อยู่บ่ได้ซะ รายเดือนน่ะได้ตัวนี้นี่บ่ได้แปลงมันนี่ ทิ่มไว้แนวนี้ เอา เบิ่งลองเบิ่ง เอ้า มันคือเก่าอยู่ เฮ้ย มีไผ่บ่เลย คือจึงงับนะ โอ้ มันแตกใส่บางอย่าง ปลาสร้างเขามาเห็ดซะพี่น้องเพราะว่าไผ่ก็งับนะ มันแตกอยู่ โอ้เสียวเว้ย ปลาสร้างเขามาเห็ดซะ เกือบตาย ไผ่บ่เองครับบ่ได้นะ อย่ามันมีอีไผ่อยู่ในนี่ บ่เคยคือกันเฮ้ย แตกปกลงยา มันก็ต่างกันแต่ตัวน้อยตัวใหญ่มันคือคือกัน ไปนี่แหละ บ่กล้าเฮ็ดมันแกแล้วมันแตกนี่เพิ่งโดนว่าไผก็งับบ่ได้ ไผบ่เอกก็งับล่ะอยู่นี่ก็งับล่ะ มันยังอันนี้อยู่ก็บ่ฮู้คือกัน น้อยตายพี่ <laughs> ว่าให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดซะ ซื้ออีกได้ถือได้บ่ถามช่างเพิ่นก็บ่ถูกถูกเนาะคันว่าไปซื้ออยู่ร้านจีนคันว่าบ่ถือก็ เปลี่ยนบ่ได้พี่น้องร้านจีนกับไม่เปลี่ยน สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ หลังจากห่างหายกันไปจากอ่าจากการซีเขาพี่น้อง บ่เอกเอาไปแปลงอยู่ปากเซเนาะประมาณ อาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อเขาสิเบิ่งเพื่อเขาเสร็จอีหยังแล้วเนาะ ก็ ไล่พี่น้องเอ้ยซ้ำมันติดเนาะแต่ว่าตัวรถทับนี่สิบ่ได้พี่น้องบ่เอบ่ได้บอกเขาเนาะเพราะว่ามันก็สิราคา เพิ่มขึ้นอีกก็เลยว่าเอาตัวสีเขาก่อนซะเนาะ เฮาก็เร่งรีบนะพี่น้องคันไปสีไปสีดงสีใหญ่นี่ก็ต้องไปแบก ลงแต่ดาวใส่รถไปไปสี ไปเอาไปส่งเสียเงินค่าสีอีกพี่น้องเอ้ยแพงหลายเนาะอยากซะเสียน้ำมันได้ ก็เลยว่าเอาตัว จำเป็นก่อนซะเนาะก็เลยไปแปลงอยู่ปากเซเบิดประมาณพันกว่า พันปลายพี่น้องเอ้ย พอดีเงิน <laughs> YouTube บ่อยออกเนาะก็พอดี อ่าจ่ายเลยนะพี่น้อง พันกว่าพันปลายเนาะ โอ้ก็เลยมาลอกเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิมาลอกเบิ่งเนาะ สวยบ่จักเนาะกำลังประกอบอยู่ ตอนเอาออกง่ายง่ายตอนเอาเข้าหัน น็อตเดือพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขากำลังประกอบเขาอยู่เนาะเพราะว่าเขายังสิเฮ็ดอีกหลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดคอยศึกษาไป มาลุ้นกันว่ามันสิได้อีบ่เนาะ ก็อยากหกกลับมาคืนแน่เพิ่น เพราะว่าบ่าวเอกเอาใหม่เนาะแต่บ่าวเพิ่นเอาใหม่เข้ามาไว้นี่ ตามตามแต่เก่ามันอยู่นี้นี่ใหม่ มันสิอยู่นี้ เพิ่นก็ค้นเข้ามาเพราะว่ามันถอดละรูยามพ้นน่ะเด้หอดหน้าพ้นน่ะพี่น้องญาติมันถึก ยามพ้นถึกใหม่หั่นนะก็ได้ค้นมาไว้กระด้างก่อนเนาะ เอาไปแปลง แต่สิได้หรือบ่ได้แหละคอยเฮ็ดไปนี่แหละตัวนี้บ่ได้เอกำลังสิเอาตัวนี้นี่ เบิ่งก่อนนี่ นี่นี่ เบิดเกือบเป็นพันโอ้แปลงดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้อยู่บ่เนาะ ใช่ ไม่เฮ็ดว่านั้นตาตอนต้นต้นคลิปพี่น้องไผ่สอดจนแคนลอย ก็เลยบ่หานเฮ็ดเลย มันเข้าทางไหนนี่ ต้องมีน็อตจับอีกบ่ เฮ็ดบ่เป็นได้ศึกษาใน YouTube พี่น้องเอ้ย เอาก็บ่ชำนาญปานใด ได้อยู่บ่นี่ ตัวนี้บ่ โอ้ โมแม่ โอ้ตัวนี้เนาะ เนี่ยจำได้ นี่สนะ ลงอ่ะตัวใดเป็นตัวใดละบัด ตัวสัตว์กับโมเมนตัวเนี้ยกับโมเมนต์ เออ ซีเมนต์สองอันนี้ จำไว้ โอ้ตัวนี้ โอ้ อยากได้พี่น้องเอ้ย อ่ะอยู่ ตัวนี้ได้บัดนี้ โอ้ลงประกอบพี่น้องเว้ย อยากได้ เอา มาลองเมืองพี่น้องไงหลังจากเราประกอบเสร็จแล้วบ่ได้เนาะ ถือว่าหันทำใดมันแล้วก็เข่งมันแล้วก็เอาสายผ่านใส่เนาะ ประกอบเข้าไปบ่มีน็อตเอาน็อตเสริมตัวนี้ใส่ หันแหน่นมาได้แหละ มาลุ้นกันว่าสิได้อยู่บ่เพราะบ่าวเอต่อตัวนี้เนาะ ต่อไผ่ตัวนี้นี่ บ่เก่งกับไผ่ยานคือกัน ตัวนี้ตัวสีขาวพี่น้อง เอ้ ได้เซยพี่น้องเลย อืม ถือว่าโอเคพี่น้อง อืมคัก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  มันก็สม ฐานะเงินอยู่ดอกสมกับเงินเสียเงินไปเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดไปประมาณอยู่พันปลายพู้นเนาะ พันปลายเกือบเป็นเกือบล้าน คันบัตรค่าน้ำมูกน้ำมันเห็นหันนี่ก็เป็นล้านพู้นพี่น้องเอ้ยแปลงแล้วไปสีของสีใหญ่เข้ากันอ่าที่ว่าจะได้เนาะ มันก็ยากนะพี่น้องเสียไปดอกไม่ได้เสียหันเสียนี่เพื่อเขาสิสีให้ก็เป็นของค่อยๆเนาะ ว่าเบาเอก็ เออก็ได้ตัดสินใจเนาะพอดีเงิน YouTube ของเบาเอออกพี่น้องเอ้ยประมาณ สองพัน นี่นะเนาะ สองพัน บาทก็ได้ไปแปลง ก็พอดี เขาแปลงอยู่ประมาณ สามสี่ บาทพี่น้องก็พอดีเขาไปเอาเนาะ <coughs> ก็พอดีมาลองมึงก็ได้ซ้ำพี่น้องเลย คือว่าโอเคอยู่เนาะ คันเรื่อง YouTube บ่ออกก็จะเสียใจได้แหละ ก็ได้หาหมองหมองใบอยู่พี่น้อง อันก็เอาไม้เข้าไปเนาะเพราะว่าไม้ตัวเก่ามันสิอยู่นี่พี่น้อง แล้วว่าก็คนเขาไปหั่นเพราะว่าญาติฝนตก ฝนตกห้ามใส่นะจะไปกับฮอดยามฝนนะพี่น้องเอ้ยอย่าที่ได้ใหม่เนาะอย่าใหม่มันดอกมันแดดถือมันเดือยเฮ็ดเพื่อนตัวนี้นี่ ก็สิห้ามมงไว้ใหม่หรือว่าเอาไว้พี่บ่นี่ เพื่อนแบะเก่านะพี่น้อง มาตั้งไว้นี่ เนี่ยสายไฟอีก ผู้ใดมีความคิดความเห็นก็ คอมเมนต์บอกบ่เอเลยเนาะว่าบ่เอยังหาที่ตั้งไว้พี่น้องเลยคันไว้มองหันก็ บ่ได้มันแคบโพดมันขาใหม่สีเขาเอาเขาเอาหับมันก็สิยากโพดนะพี่น้อง รวมทั้งหมดก็ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณอยู่ สองพันซะ ไปมากผู้ที่สองพันโดดเนาะไอเต็มก็ ก็ขอบมุกขอบใจว่าสุขุทุกคนเลยเนาะที่ support ว่าเอมาโดยตลอดพี่น้องเลย อันนี้แหละสิบ่ได้ไปชี้หมองอื่นแหละสิได้บดห้ำเกลืองัวเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ ประมาณสี่ห้าเป็ดห้าไก่มา เอาอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้พยาธิพะเยามันก็เริ่มจางหายไปแล้วพี่น้อง เอาก็สิถนอมไก่เอาเนาะพอดีเกลือเป็ดเกลือไก่เฮ็ดทันนี้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยพอดีเฮ็ดเบียกในเฮือนในสระเนาะคันดังใส่เด้ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอไปจบไปเพียงแค่นี้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่เอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนรักหรือว่าใครอยาก support อีกทางหนึ่งกด Super Thanks มาก็ได้ตอนนี้พี่นะบ๊ายบาย เป็ดเสียพี่น้องเลยเป็ดไก่เสียเด้อๆอยู่เป็ดเรือสองสองตัวเรือตัวเดียวสับบัน แต่เขาหกแน่คือเก่าเลยนะเพราะว่าเอาไม้มาเขาย่างกองนี่สิเมียนนะพี่น้องสิกอตัวนี้ออกมาแต่ก็เฮ็ดเมียนดีๆ เมียนเป็นหมองเมียนใหม่เนาะ สิแปลงใหม่มันเบิด ถือว่าโอเค อืม